สำหรับคลิปนี้ครับผมจะนำเสนอเกี่ยวกับโชคลาภแบบฟลุกๆที่เกิดขึ้นกับผมครับเนี่ยฮะ เป็นลอตเตอรี่ของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 68 นะครับ ซึ่งผมถูกเลขท้าย 2 ตัวครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 18 ครับผมได้ทำการตรวจนะครับ สรุปว่าผมถูกนะครับ หลังจากที่วันที่ 11 ครับผมได้ทำการอัญเชิญองค์เศรษฐีนวโกฏครับมาประดิษฐานอยู่ณบริเวณบ่อตาน้ำเก่าแก่ของวัดไผ่หลิวนะครับ ก็ทำให้วันที่ 16 ครับ ผมไปร้านเพื่อนครับ แล้วเผอิญว่ามีคนเอาลอตเตอรี่มาขายผมครับก็คือใบนี้ครับ ปกติผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยนะครับ คืออย่างลอตเตอรี่อ่ะ3-4 เดือนถึงจะซื้อสักใบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการซื้อแบบติดๆไว้แค่นั้นนะครับเพราะถือว่าผมเองเป็นคนที่ไม่มีโชคไม่มีลาภนะครับ หลังจากที่ 22 ปีที่แล้วครับ ผมเคยถูก แล้วก็ไม่ได้ใช้เงินเลยครับ เพราะนี่ว่าเงินที่ได้มาก็เอามารักษาตัวเองครับ เพราะเกิดอุบัติเหตุครับ ซึ่งผมมองว่าอันนั้นคือเป็นทุกขลาภครับ แต่ณวันนี้ครับผมได้อัญเชิญองค์ท่านมาประดิษฐาน ก็ทำให้ผมมีโชคมีลาภเพียงไม่กี่วันเองครับ ซึ่ง องค์เศรษฐีนวโกฏครับถือว่าเป็นพระที่เด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของมหาเศรษฐีทั้ง 9 คนนะครับ ซึ่งเราเห็นว่าพระพักตร์ท่านจะมีทั้งหมด 9 พระพักตร์ซึ่งเป็นตัวแทนของมหาเศรษฐีทั้ง 9 คนนะครับที่ชอบทำบุญสุนทาน ชอบสร้างศาสนสถาน และชอบทำบุญเป็นนิจครับ ก็ทำให้องค์เศรษฐีนวโกฏครับเลยกลายเป็นตัวแทนของมหาเศรษฐีทั้ง 9 คนครับ ซึ่งใครกราบไหว้บูชาในส่วนขององค์เศรษฐีนวโกฏครับจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง แล้วมั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์ครับ แล้วความสำคัญว่า ในส่วนที่ผมเอามาไว้ในส่วนของบริเวณตาน้ำเก่าแก่ครับ ซึ่งบ่อน้ำนี่ครับเป็นบ่อน้ำที่ไม่เหือดแห้งนะครับ จะมีน้ำซึมมาตลอดเวลาครับ ซึ่งพอมาประดิษฐานทำให้ชีวิตใครที่มากราบไหว้บูชาครับ ก็จะไม่ขัดสนในเรื่องของการเงินนะครับ ก็จะทำให้เงินทองไหลมาเทมาครับ เหมือนกับน้ำที่อยู่ในส่วนของบ่อตาน้ำแห่งนี้ครับยังไงสนใจมากราบไหว้บูชาได้ครับ อยู่หน้าบริเวณองค์หลวงพ่อใหญ่ประธานพรครับ ถือว่าเป็นพระเก่าแก่อายุ 300 ปีนะครับ และก็หน้าอุโบสถของวัดพิริวครับยังไงสนใจมาลองขอพรอย่างที่ผมได้มานะครับ